หลวงพ่อบวชเมื่อปีพุทธศักราช 2514 ครั้งนั้นในประเทศไทยมีพระอยู่ 300,000 รูป ปัจจุบันนี้ 51-52 พรรษาเข้ามานี่ พระทั้งประเทศไทยมีพระอยู่ 200,000 พูดง่ายๆ หายไปแสนหนึ่ง วัดร้าง เพิ่มขึ้น แล้วแต่ละปีมีพระบวชเยอะไหมไม่เยอะด้วยความเป็นห่วงพระศาสนาชาววัดพระธรรมกายนะจึงได้ช่วยกันตั้งโครงการเอาไว้เลยบวชทุกหมู่บ้านทั่วไทยนั่นแหละอยากจะได้สักแสนรูปแล้วได้ไหมเราเอามาฝึกแค่ซะก่อนแล้วอยู่ครบโครงการไหมครบบ้างไม่ครบบ้างเอาว่าพอออกพรรษานะจะเหลือสักเท่าไหร่เหลือสักพันจะดีใจตายแล้วตั้งแต่เราตั้งโครงการเนี่ยบวชแสนทั่วประเทศไทยอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีผู้ที่บวชในโครงการนี้นะไปเป็นเจ้าอาวาสมาเป็นเจ้าคณะตำบลก็มีเจ้าคณะอำเภอก็มีนี่เราก็ชื่นใจก็ขอบอกให้อนุโมทนาทั่วหน้ากันด้วยนะเราทำกันมาอย่างนี้เคี่ยวเข็นกันมาอย่างนี้สิ่งเหล่านี้จึงจำเป็นให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องรับรู้ด้วยพูดง่ายๆชาวพุทธทั่วประเทศไทยจะต้องรู้นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองผู้ที่สมัครมาเป็นแสนนั่นนะคุณสมบัติยังไม่พร้อมต้องพูดตรงๆบางคนติดเหล้ามาไม่ไหวบุหรี่เลิกยังไม่ได้เราไม่ได้รังเกียจแต่เข้ามาแล้วนะเรารู้ยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยมาฝึกรักษาศีลแปดกันก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกลับไปบ้านเถอะไปเตรียมพร้อมปีหน้าพร้อมมาเลยแล้วเดือนไหนพร้อมเชิญเราก็รอบุคคลเหล่านี้ช่วยอ่านเตรียมตัวเท่าใดอย่างที่เราบอกให้ไปพักอยู่นั่นนะผู้ที่บวชแล้วในระหว่างกลางคันไม่ไหวก็มีสึกออกไปเยอะเหมือนกันไม่เป็นไรเราบอกแล้วไงไปเตรียมพร้อมแต่แล้วกลับมาใหม่เอาอะไรเตรียมพร้อม บรรพชิตมหาพิจารณาเล่มนี้นะ ช่วยเอาไปอ่านด้วยสามผู้ที่บวชจนจบโครงการนั่นแหละพอครบพรรษาแล้วสึกแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามช่วยเอาไปอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะรู้อยู่นะเราบวชนะพรรษาหนึ่งมันได้แค่ไหนอ่านทบทวนให้ดีมีโอกาสรีบมานะรีบเลยยิ่งไปกว่านั้นคุณพ่อคุณแม่เวลาลูกจะสึกนั่นน่ะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านนะพอลูกจะสึกนะช่วยถามลูกด้วยลูกเอ้ยเนี่ยแม่อ่านบรรพชิตมหาพิจารณาเนี่ยแม่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนักนะอธิบายให้แม่ทีผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจลูก แม่ขอนะอย่าเพิ่งสึกเลยบวชต่อเถอะเอาให้เข้าใจจริงๆแล้วก็ค่อยสึกแล้วมาอธิบายที่บ้านก็ได้หรือถ้าลูกแม่จะอยู่นานๆก็ลูกแม่อยู่เฮ้อเป็นประโยชน์ไหม บรรพชิตมหาพิจารณาเล่มนี้ฝากด้วย